สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ ที่เดิมนะคะ เพชรยนต์นะคะ สาขาสองนะคะ ตั้งอยู่นะคะ หน้าปากซอยนะคะ เลยหน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มานิดนึงนะคะ อยู่ติดริมถนนใหญ่เลย ใกล้สี่แยกมีนบุรีนะคะ วันนี้ น้องเฟิร์นก็จะมีรถมานำเสนอนะคะ น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็น Honda City นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคานะคะที่ตั้งขายนะคะ เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ Honda นะคะ แบรนด์หลักของเรานะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รายได้นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไป สามารถซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าคันนี้นะคะจะมีออปชันอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟคู่หน้าได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ สีแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้ล้อนะคะ ได้ล้อสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางมิชลินนะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดมาให้กับด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้นะคะ มีคิ้วนะคะ มีคิ้วติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสี เทานะคะ สีแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะ มีติดสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ รอบคันเลยนะคะ มาพร้อมนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ ชุดกับชุดแต่งรอบคันนะคะ คันนี้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีตัวไล่ฝ้าให้นะคะ คันนี้นะคะ มีการตกแต่งแถบโครเมียมสวยๆมาให้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายนะคะ ที่ดีไซน์ออกมาให้โฉบเฉี่ยวมากกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ และมีไฟทับทิมดวงเล็กให้ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในรถกันนะคะ ในส่วนของภายในรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นสีทูโทนนะคะ สีดำตัดกับสีครีมนะคะ สีสวยแบบนี้ แผงประตูนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีครีมเช่นกันนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้ารอบคัน มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะ จะได้พวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ มีแอร์แบ็กให้ครบเลย มีโหมด Econ Mode มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ และมีระบบนะคะ ป้องกันการลื่นไถลมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านบนนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบ เอ็ม พี สาม นะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ สามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นอนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุนนะคะ สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ด้านล่างนะคะ มี power outlet ให้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลยนะคะ มีกุญแจสำรองให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ในส่วนของเบาะกันนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังแท้นะคะ เบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ เพดานนะคะสะอาดนะคะ ไม่มีรอยนะคะ ไม่มีคราบยาอัคระเลยนะคะ ไฟส่องแผนที่นะคะยังติดนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็มีขนาดกว้างขวางนะคะ City ถือเป็นซีดานนะคะ ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็มีสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังสามารถกดได้จากรีโมทนะคะ เรากดปุ่มนี้ค้างนะคะ ประตูด้านหลังจะเด้งออกมาเลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระรุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่ามีขนาดกว้างขวางเลยนะคะ บรรจุของได้ค่อนข้างเยอะเลย คันนี้นะคะมีถาดรองพลาสติกมาให้ด้วยนะคะ เป็นรุ่นของ City เลยนะคะ และคันนี้นะคะยังมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ ยางอะไหล่เบิกใหม่นะคะ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ มาพร้อมชุดเครื่องมือและแม่แรงให้ครบเลยค่ะ และในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะคะมี เครื่องยนต์นะคะที่แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลย ตัวนี้นะคะ มีขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เป็นเครื่อง ไอ วี เทค แล้วนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ว่ารถที่นี่ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ มีจุดสังเกตนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ คือรถโครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดน็อตทุกจุดนะคะ จะไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะคานหน้าเดิมนะคะ ต้องอยู่ในรูปทรงปกตินะคะ ไม่ผิดรูปไม่ผิดทรงนะคะ ทั้งด้านแก้มซ้ายนะคะ และด้านแก้มขวานะคะ รูเมคอาร์ตนะคะ รอยเมคสีนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ บาร์โค้ดต่างๆ ที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ บาร์โค้ดจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ เครื่องหมายมาตรฐานมอกนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ และจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เราสังเกตเลยนะคะ ว่าเป็นฝากระโปรงแท้เดิมหรือเปล่าให้ใช้เล็บจิกลงไปนะคะ ถ้ามีรอยเล็บขึ้นนะคะอันนี้จะมั่นใจได้เลยว่าคันนี้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ ตั้งขายนะคะ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจให้ติดต่อเบอร์น้องเฟิร์นเลยโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า เจ็ด สอง นะคะ ใช้เงินจองนะคะ วันนี้นะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สนใจนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ นอกสถานที่นะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ และตอนนี้สถานการณ์โควิดนะคะ เราก็มีบริการส่งรถนะคะ ถึงหน้าบ้านท่านเลยโดยรถสไลด์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ